สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนเก่าแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกท่านครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ด้วยครับพี่น้องเด้อนะครับตอนนี้กำลังสิแห่นะครับพี่น้องทีมงานกำลังสิแห่เด้อพี่น้องเด้อนะครับพาพี่น้องอ่าได้มาเบิ่งนำกันนะครับตอนนี้กำลังร่วมขบวนแห่นะครับงานครบรอบหนึ่งร้อยหกสิบปีมหาสารคามครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวพาพี่น้องอ่ามาเบิ่งกันนะครับ
ภาพหมู่ร่วมกันนะครับอยู่ที่บริเวณหอนาฬิกานะครับหอนาฬิกานะครับบันทึกภาพหมู่นะครับสร้างประวัติศาสตร์ความทรงจำร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนั้น
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งลูกๆทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ลำเพลินโชว์และก็หมอลำใจเกินร้อยนะครับที่มาร่วมอ่าแห่
เพราะฉะนั้น
ในครั้งนี้นะครับ
ขั้นตอนพิธีการนะครับ
นี่เด้พี่น้อง
ในวันนี้นะว่าเมื่อท่านประธานพิธีวันนี้ก็คือท่านดรวีระศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางถึงสถานที่นี้ท่านจะตั้งภาพ
เดี๋ยวใกล้สิได้กลับไปเชียร์งานแล้วนะครับพี่น้อง
นั้นขบวน
ถ่ายพี่น้องเบิ่งในช่วงนี้ก่อน
นะครับก็จะเคลื่อนเข้ามาฝั่งทางด้านจากส่วนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดผ่านหน้าเวทีเข้ามานะครับแล้วก็จะออกไปที่ถนนฝั่งติดกับโรงเรียนพนมวารีเมื่อขบวนผ่านเข้ามา
บรรยากาศครับพี่น้องนางรำหนึ่งพัน อ่าหนึ่งพัน หกร้อยท่านป่ะครับหรือว่าหนึ่งหมื่นหกพันท่านนี่แหละครับ
ได้เข้าสู่ขั้นตอนของการประกอบพิธีเปิดโดยจะเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมท่านหัวหน้าส่วนราชการที่ได้เรียนเชิญไว้ลงจากเวทีทางด้านขวามือนะครับไปที่บริเวณข้างล่างที่โพเดียมเพื่อที่จะกล่าวรายงาน
นี่ครับพระเอก อ๊อฟสุรพล
และจะเรียนเชิญท่าน
อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยประจำท่านด้วยแล้วกัน เมื่อท่านได้กล่าวเปิดเมื่อท่านประธานกล่าวเปิดเสร็จก็จะเข้าสู่การให้สัญญาณการเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยหกสิบปีนะฮะตอนนี้กลองยาวใบใหญ่ๆสัญลักษณ์ของมหาสารคามก็จะเคลื่อนเข้ามานะครับและท่านประธานเราก็จะให้สัญญาณร่วมกันนะครับเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดการเฉลิมฉลองร่วมกันโดยการ รับสัญลักษณ์ท่านประธานนะครับ
ครับ
ที่ขออนุญาตนะครับทางเจ้าหน้าที่ ประจำเรื่องของสถานที่ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่หากจะเสนอเป็นอย่างยิ่งครับท่านที่อยู่ด้านหน้า
โอ้ขอบคุณครับ กระดาษทิชชู่ทิชชู่ได้เลย โอ้หนาสวยมากเป๊ะมาก
ตัวออกจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับหากไม่เคลื่อนตัวออกขอความกรุณาท่านที่ได้นั่งลงนะครับ
เสร็จแล้วครับ
เพื่อที่จะได้ทุกคนเข้ามาได้มีส่วนร่วมครับขอบคุณที่อินฟลูเอนเซอร์เยอะนะคุณเอกเราเราสองคนต้อง
น้องวันใหม่
เรียกว่าปรับเป็นอินฟลูเอนเซอร์กันบ้างแล้วนะครับวันนี้เห็นหลายๆท่านนี่เรียกว่าไม่มีช่วงวัยเลยนะครับเรียกว่าถ่ายทอดสดไลฟ์สดโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่ฝนตก
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคร
โปรยปลายโปรยปัลายมาช่วงนั้นเห็นอินฟลูเอน
บ
อากาศก็
เซอร์เนี่ยเย็นสบาย
เพราะฉะนั้น
สวย
กล้องขึ้นมาเลยนะครับ
ต้องเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับว่าในช่วงของการเคลื่อนโดยเฉพาะการเคลื่อนที่สำคัญพอท่านประธานให้สัญญาณเราให้สัญญาณท่านประธานห้า สี่ สาม สอง หนึ่งท่านประธานตีกลอง จังหวะห้าครั้งนะครับ ตุ้ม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 ครั้งที่ห้ากองยาวก็จะรับขึ้นพร้อมกัน พอรับเสร็จบรรเลงเสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นจังหวะที่กองยาวเคลื่อนออก ในขณะที่กองยาวเคลื่อนออก น้องๆที่จะรำแม่ไม้มวยไทย หนึ่งพันหกร้อยคนก็จะเข้ามาแทนที่นะครับนะในบริเวณที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับ
ว่าจะได้เสือบนะ
เพื่อที่เข้าสู่การแสดงในชุดที่สองครับอาจารย์ครับ
สำหรับการแสดงในชุดที่สองนั้นเนี่ยเรียกว่ามีบรรยายพิเศษจากพี่คาร์ลอสด้วย
นะฮะท่านจะได้
นะครับพี่คาร์ลอสจะมาบอกให้พวกเราทุกคนรู้ว่าท่าแม่ไม้มวยไทยแต่ละท่ามีชื่อท่าว่าอะไร
โอ้สุดยอดครับ
นะครับเรียกว่าเกาะติดขอบเรียกว่าเวทีมวยกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้
วันนี้ได้ทั้งสาระได้ความรู้และก็ได้รับชมสิ่งที่เป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยนะครับ
เหนือสิ่งอื่นใดคือความสุขและความภาคภูมิใจครับคุณเอกครับที่พวกเราคน
ยอดเยี่ยมครับอาจารย์
รัดเอาหลายพี่น้องฮ้อนหลายย่านย่านฝนตกอยู่เด้อ
มหาสารคามมีความสุขกับวันนี้ครับ
หลังจากที่รำแม่ไม้มวยไทยเสร็จน้องๆทั้งหนึ่งพันหกร้อย
ครับมื้อนี้ ย่านฝนตกอยู่ดิ
คนก็จะค่อยๆเคลื่อนออกนะครับ
มันเอา
จากนั้นก็จะเป็นขบวนนะครับ
ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับวันนี้มื้อนี้
นางรำนะครับ
อ่ามื้อแลงมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อครับมื้อแลงนะครับ
นางรำ หัวหน้าประกอบไปด้วยท่านผู้บริหารท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
อ่า
เข้าประจำแทนที่นะครับที่บริเวณโดยรอบนะครับของ
จวดจาดฟาดบึ้มครับมื้อแลงกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หอนาฬิกา เพื่อที่จะเข้าสู่การรำเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยหกสิบ ปีครับอาจารย์ครับ โดยก็จะนะครับมีในจุดของการจุดยืนนะครับที่จะมีนะท่านผู้มีเกียรติที่จะร่วมในการรำนะครับนะทั้ง
ซุ้มน้ำหวานให้พี่น้องเบิ่งก่อน สวยค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพัน
น้องน้ำหวานน้องหมิว
แล้วก็ สองร้อย ท่านที่อยู่ภายในรอบของหอนาฬิกาด้วยนะครับนะก็จะรำไปทั้งสิ้นสี่เพลงอย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับ
น้องหญิงหญิง อ่า แล้วก็ น้องวันใหม่ครับ
เมื่อเสร็จในส่วนของการรำเสร็จเรียบร้อยนะครับลำดับนี้จะเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยดรธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะครับเมื่อมอบของที่ระลึกเสร็จท่านประธานและคณะ
ยิ้มหวานๆลูกสู้สู้ พ่อแน่กับโอ๊ตเอา คนสะอ่อนหลายพี่น้อง
จะได้ลงไปบันทึกภาพหมู่นะครับที่บริเวณหอนาฬิกานะครับเพื่อให้เห็นถึง
เพิ่นพากันแห่มาเบิ่ง หมู่เพิ่นก็รอฟ้อนนะครับชุดสีเหลืองๆกับมารอฟ้อน
ความสวยงามนะครับ
ขอขบวน
บันทึกภาพเสร็จก็เป็นเสร็จสิ้นกิจกรรมนะครับในส่วนของการประกอบพิธีการในการเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยหกสิบ ปีของชาวมหาสารคามอีกครั้งหนึ่งนะครับขออนุญาตนำเรียนท่านที่อยู่บริเวณด้านข้างเวทีและก็ด้านที่บริเวณด้านหน้านะครับขอความกรุณานะครับนะได้เปิดพื้นที่นะครับโดยเฉพาะยิ่งให้กับน้องๆและก็ผู้ที่จะได้ร่ายรำนะครับนะนะขออนุญาตให้เปิดพื้นที่นิดหนึ่งนะครับเพื่อเราจะได้ร่วมกันนะให้ภาพที่ออกมาในวันนี้เป็นภาพแห่งความตราตรึงใจแห่งภาพแห่งความประทับใจร่วมกันนะครับต้องขอเรียนว่า
เวทีกลางมันอยู่หม้องใด รอครับพี่น้อง พระเอกออฟสุรพล
วันนี้เนี่ยเป็นวันประวัติศาสตร์ของพวกเรานะครับชาวมหาสารคามทุกคนที่จะได้ร่วมกันแสดงออกถึงพลังแห่งความรักและก็ความสามัคคีความภาคภูมิใจในการสืบสานคุณค่าของบ้านเกิดเมืองนอนซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เดินทางมาถึงปี
สาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแบบรัวๆเลยเด้อครับพี่น้องครับ
นะครับที่หนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็ก็จะก้าวไปสู่ปีที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดด้วยความมั่นคงนะครับ
ฮะยื้อหรือยัง ยื้อแล้วยื้อแล้ว ยื้อแล้วยื้อแล้วยื้อแล้ว หิวน้ำเอาน้ำให้กินหน่อยเร็ว นี่นี่ร้านขายน้ำมีเงินบน อันเพื่อนเอามาให้กินที่ซื้อมาแม่เออเอามาเร็ว ไอยิ้มค่ะยิ้มเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แล้วแล้วเดี๋ยวก็แล้วแล้วสู้ๆค่ะทุกคน
ใกล้ฮอดแล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้วยิ้มสู้ยิ้มสู้ยิ้มสู้ เลิศ นี่ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ยิ้มลูกยิ้มยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวานน้องวันใหม่ยิ้มหวานเออสวย อ่ะพี่โอมยิ้มหน่อยนี่ เดี๋ยวไปเอาหน้าไม่ซอย แม่หนักไหมคะ มาต่อกันครับพี่น้อง เพิ่งกำลังที่เริ่มฟ้อนเริ่มยังครับพี่น้อง ก็สิเขาไปรับพิธีแล้วครับพี่น้อง สวยงามครับพี่น้องครบรอบหนึ่งร้อยหกสิบปีมหาสารคามนะครับพี่น้องได้พาทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์มารับใจเกินร้อยนะครับมาร่วมแห่ นะครับ เอาใจสั้นแหละครับพี่น้องจากคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สนิทสกอนพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ